ขอบคุณคุณครูทุกท่านนะคะ ส่งพลังงานความรักความอบอุ่นทำทุกอย่างให้เต็มที่และดีที่สุด ในทุกจุดที่ยืน ขอบคุณมากค่ะ เชิญพบกับท่านดร.ชาวลิตจงเกียรติกรต่อเลย
ครับสวัสดีครับ อาจารย์โจ้ครับสวัสดีครับอาจารย์โจ้ วันนี้เป็นพระเอกจากเทพศิรินทร์ร่มเกล้าผู้แคร์นะครับอาจารย์โจ้ ได้ยินเสียงอาจารย์ไหมครับ
ได้ยินครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนมากครับ
โอเคครับอาจารย์วิลาวันครับเหนื่อยไหมครับอาจารย์เล่นเกมอาจารย์วิลาวัน อาจารย์วิลาวันมีใช่ไหมฮะอาจารย์วิลาวันผม นั่งดูอาจารย์อยู่ ใช่ไหมอาจารย์วิลาวันใช่ไหม ใช่เปล่าเอ่ย อาจารย์ผู้ชายนะอาจารย์ผู้ชาย อาจารย์ผู้ชายอยู่ลำดับ ผมดูในจอนี้อยู่ลำดับ3ครับอยู่ช่องที่2สวัสดีครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับโอ้โหเยี่ยมมากเลยวันนี้มาเป็นต้นแบบให้กับพวกเรานะครับในการนำเสนอ Project Based Learning นะครับนะฮะโอเคขอบพระคุณอย่างสูงดร.อ้อยอย่าเพิ่งไปไหนนะครับมาคุยกับน้าชาวก่อนนะวันนี้ต้อง ให้ดร.อ้อยได้มาเสวนาพูดคุยกันต่อนะครับนะ ในส่วนตรง ผมขออนุญาตอย่างนี้นะครับเรื่องนำเกมเข้ามาใช้ในการเรียนการสอนในการเรียนรู้แบบ Active Learning เนี่ยก็ถือเป็นเรื่องสำคัญนะฮะเพราะว่าเนื่องจากการอ่านการเขียนการดูแล้วอะไรต่างๆแล้วก็ต้องมีการ reflect นะครับ reflect เพื่อที่จะ สิ่งที่กิจกรรมหรือดูเกมไปหรือว่าดูวิดีโอไปเนี่ยเอามาพูดมาคุยว่าจะเอาไปใช้อย่างไรจะปรับประยุกต์ใช้ได้อย่างไรนะครับในการดูวิดีโอในการ จัดทำเกมหรือดูเกมนะเล่นเกมกันเมื่อกี้นี้เราจะเห็นว่าอุปสรรคของพวกเรานี่คืออะไรก็คือเน็ตใช่ไหมครับบางทีบางสิ่งบางอย่างต้องรู้จักการรอนะครับเด็กทุกคนต้องเรียนรู้เรื่องการรอนะฮะเพราะว่าบางทีเสียงเพื่อนขาดหายไปแต่ยังหงุดหงิดนะครับยังหงุดหงิดเพราะว่าเมืองไทยเรามันก็มีสภาพแต่ละที่ไม่เหมือนกันนะครับบางที่ก็เน็ตแรงบางที่ก็เน็ตอ่อนเน็ตไม่ดีอะไรต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้ก็ เป็นสิ่งที่พวกเราจะต้องสอนนักเรียนให้เกิด คุณธรรมจริยธรรมดังนั้นเรื่องเกมเนี่ยมันสามารถในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ที่จะไปเป็น Active Learning เนี่ยเราก็สามารถที่จะเอาเกมที่อยู่ในแอปพลิเคชันต่างๆก็ได้ไม่ว่าจะเป็นใน WordWall หรือใน Kahoot หรือใน Mentimeter ก็ได้นะครับส่วนนี้ก็เป็นส่วนที่ นำเสนอครูบาอาจารย์ไว้นะครับ การดูกิจกรรมเกมนับ เกมการ นับเลขนะครับ1ถึง20นะครับ เราจะเห็นว่าการเรียนการสอนนั้นเราต้องสนใจทุกคนนะอันนี้เป็นข้อสังเกตนะครับเราต้องสนใจนักเรียนทุกคนเราไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนะนักเรียนแต่ละคนนั้นนะต้องได้รับการตอบสนองนะต้องมีการ response นะครับคือหมายความถามไปนะฮะตอนนี้ก็ต้องตอบครูบาอาจารย์แต่ส่วนใหญ่เด็กตอนนี้เป็นไงครับปิดกล้องปิด กล้องปิดเสียงก็ถือว่าอยู่ใน ไลน์แล้วนะในออนไลน์แล้วนะครับตอนสมัยก่อนนี่อยู่ในห้องก็จะบอกว่าไงครับอ้าวเด็กทุกคนเงียบๆนะฮะแต่ตอนนี้เป็นไงครับก็จะบอกว่าสูอยู่กันบอ นะสูอยู่กันบอนะเปิดไมค์หน่อยเปิดกล้องหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะของการเรียนการสอนออนไลน์ในยุคปัจจุบันนะที่บอกว่าทำไมไม่ให้เด็กแต่ละคนนะเวลาไปจัดกิจกรรมการเรียนการสอนนะ ออนไลน์หรืออะไรต่างๆเนี่ยอยากให้เด็กแต่ละคนเนี่ยเป็นพระเอกด้วยกันทุกคนนะครับ เน้นการเรียนรู้แบบประชาธิปไตยทุกคนเท่าเทียมกันนะฮะเราไม่เลือกคนใดคนหนึ่งนะฮะเราไม่เลือกคนใดคนหนึ่งอยู่หน้าจอคุยกับครูสองคนอย่างนั้นอีกคนอื่นๆก็หลับไม่ได้ดังนั้นต้องเรียกเพื่อปลุก ชีวิตปลุกจิตใจของเด็กแต่ละคนนะครับเพื่อไม่หลับไปกับเรานะฮะแต่เราถ้าเราวางแผนดีนะจะเห็นว่าเห็นไหมครูอ้อยนะฮะหรือดร.อ้อยโทษทีดร.อ้อยเนี่ยวางแผนก่อนที่จะมีการจัดการเรียนรู้แบบ project base ดังนั้นครูต้องมีความพร้อมก่อนนะฮะพอครูมีความพร้อมแล้วก็เตรียมการดีเนี่ยเตรียมการเรียนรู้ดีเตรียมการจัดกิจกรรมดีก็จะทำให้เด็กเกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลในการเรียนรู้มากที่สุดนะครับเหตุผลที่บอกว่าครูโจ้นะครูโจ้ ส่วนใหญ่จะตอบอาจารย์ประจำนะฮะเพราะว่าครูโจ้มีอุปกรณ์ดีนะครับอุปกรณ์ชัดเจนเปิดไมค์ไวนะฮะเพราะมีทักษะในด้านการใช้เทคโนโลยีแต่ครูอื่นๆบางคนไม่เปิดไมค์บ้างแล้วก็เปิดช้าบ้างอะไรต่างๆก็เป็นทักษะอย่างหนึ่งที่จะต้องฝึกไปเรื่อยๆอาจารย์อย่าใจร้อนครับอาจารย์อย่าใจร้อนแล้วก็ครูอย่าใจร้อนนักเรียนอย่าใจร้อนก็ให้เวลาเขาสักนิดนึงนะฮะให้เวลาสักนิดนึงอีกหน่อยก็จะชินไปกับสิ่งที่เราเป็นอยู่อย่างนี้นะครับ นอกจากนั้นแล้วการนำเกมเข้าสู่บทเรียนเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่จะตื่นตัวนะตื่นตาตื่นใจนะแล้วก็ ทำให้เราให้เด็กนักเรียนตื่นเต้นใช่ไหมครับเมื่อกี้การนับเลข1ถึง20นะฮะ1ถึง20อาจารย์ก็แต่ละท่านก็ reflect ออกมาแล้วนะสะท้อนกลับมาแล้วว่า เป็นสิ่งที่ เรากลัว จะตายอ่ะกลัวนับ20อ่ะ แต่ทุกคนต้องใช้สมองใช้ความคิดระดับขั้นสูงนะครับวิเคราะห์ว่าเมื่อเขามาเลขนี้แล้วเราจะไปอีกกี่ขั้นเราจะไปแค่หนึ่งนับแค่หนึ่งหรือนับแค่สองนะ หรือเราจะนับแค่สามแต่ถ้าเราอยู่ต้นๆนะเริ่มเลย1 2 3แต่ถ้าอยู่ท้ายๆเราก็ต้องมองว่าหนึ่งหรือสองอะไรอย่างนี้ต้องเป็นการวางแผนนะเป็นการวางแผนนะครับอันนี้ก็จะเห็นได้ว่าการวางแผนเป็นเรื่องสำคัญนะครับ ในการจัดการเรียนรู้ครูก็วางแผนนักเรียนก็วางแผนดังนั้นเมื่อกี้นี้ดร.อ้อยครับตรงนี้ ร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันเราคุยกันนะครับเราคุยกันเพราะว่าช่วงเช้าดร.อ้อยจะอยู่กับเราแต่ช่วงบ่ายดร.อ้อยมีภารกิจนะครับไม่เป็นไร
ค่ะ ค่ะ
เราก็ถือว่าได้มาคุยกันให้เต็มที่เลยนะฮะ
ร่วมด้วยช่วยกันนะคะมีความยินดีมากๆส่งพลังให้ครูนี้รู้สึกภาคภูมิใจมากๆค่ะนะชาวค่ะ
ต้อง แล้วจะเห็นว่าเกมเมื่อกี้ต้องใช้ความคิดเยอะไหมครับ
เกมเมื่อสักครู่นะคะถ้าเป็นเด็กๆเล่นเลยเขาสะท้อนว่าโอ้ยหนูสนุกมากเลยค่ะคุณครูมันตื่นเต้นมันต้องตื่นตัวต่อให้เด็กปิดไมค์นะคะปิดกล้องเด็กก็จะเปิดแล้วอยากเล่นกับเพื่อนๆปิดไมค์บางครูบางท่านก่อนที่จะมาเรียนรู้กับเราแล้วบอกโอ้เด็กต้องปิดไมค์ปิดกล้องปิดไมค์ไปนอนเด็กชอบทำ3ปอครูบอกว่าเด็กชอบปิดกล้องปิดไมค์ไปนอนแต่พอเราพาเขาเล่นเกมนะคะเขาจะเปิดกล้องเปิดไมค์แล้วก็โอ้เปิดใจอยู่กับเราตลอดเวลามากๆเลยเพราะว่าเกมนี้1ได้ความสนุกสนาน2ได้ปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนๆกับคุณครูและที่สำคัญคือได้แฝงความรู้การเป็นที่เขารอคอยได้นะคะเข้าใจกฎกติกามารยาทอันนี้คือสำคัญมากๆเหมือนเป็นเกมง่ายๆนะคะนะชาวแต่ว่าเราแฝงเราหยิบอะไรง่ายๆมาอยู่ที่เราจะแรปอัพแล้วเราจะสรุปเชื่อมโยงให้เขาเห็นความสำคัญอันนี้สำคัญมากๆค่ะ
ครับ ครับประเด็นต่อไปเราพอหลังจากที่เราเล่นเกมเสร็จนะครับเกมนับเลข1ถึง20เกมอื่นมีเยอะแยะครับแต่นี่เป็นตัวอย่างเท่านั้นเองนะครับตอนนี้เราเข้ามาสู่การเรียนการรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ
ใช่แล้วค่ะ
Project Based Learning นะครับอันนี้ก็เป็นอีกแบบหนึ่งในการที่จะ
ค่ะ
ทำให้เราเห็นว่าการจัดการเรียนการสอนแบบรูปแบบการจัดการเรียนการสอนแบบ Project Based Learning เนี่ยเป็นสิ่งหนึ่งที่จะช่วยให้เกิด Active Learning กับเราเป็นกระบวนการเรียนรู้อย่างหนึ่งนะครับที่จะให้เกิด Active Learning นะครับดังนั้นProject Based เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปหาอุปกรณ์อะไรที่มันมีราคาแพงเราหาสิ่งที่มีอยู่
ใช่แล้ว
ในบ้านของเรารอบตัวของเราก็ได้ใช่ไหมอาจารย์น้อยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะบางครั้งนะเราเอี้ยวตัวไปด้านซ้ายเราเจอปากกาเราเอี้ยวตัวไปด้านขวาเราเจอแจกันดอกไม้สิ่งสำคัญเลยคือทุกอย่างมีคุณค่า แล้วเราไม่ต้องกังวลเราไม่ต้องเครียดนะคะยุคนี้บางครั้งการสอนให้เด็กเห็นคุณค่ากับสิ่งใกล้ตัวเห็นคุณค่ากับสิ่งที่คิดว่าอุ้ยมันได้เหรออย่างเงี้ยค่ะเด็กๆหนึ่งเขาจะฝึกการเป็นคนที่เห็นคุณค่ากับสิ่งของเห็นคุณค่ากับทุกคนเห็นคุณค่าในตัวเองแล้วเขาก็จะ create คิดค้นขึ้นมาจากสิ่งนั้นๆบางคนนะคะนะชาวกระดาษทิชชู่เขาทำยานอวกาศได้เลยก็มีค่ะ
อืม
<laughs> อันนี้มันเป็นเสน่ห์ของ project base นะคะมันเป็นเสน่ห์ของการให้เขาได้คิดได้วิเคราะห์แล้วใช้จินตนาการของตัวเองไปสู่การเรียนรู้นวัตกรรมใหม่ๆได้ด้วยค่ะ
ครับสิ่งนี้เนี่ยต้องสร้างให้กับเด็กไทยเรา ถ้าเด็กไทยเรารับรู้สิ่งใดก็ตามเขามีอยู่แล้วเนี่ยแต่เขาไม่รู้จักคำว่า value add หรือสร้างมูลค่าเพิ่มนะเขาก็จะไม่เป็นนวัตกรหรือไม่เป็นแล้วเขาก็จะไม่ได้สร้างนวัตกรรมดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดที่อยากจะให้เด็กของเราเนี่ยเป็นนวัตกรได้เขาต้องรู้จักสร้างมูลค่าเพิ่มสิ่งที่เขามีอยู่ดังนั้นสิ่งของที่อยู่ใกล้ตัวครูบาอาจารย์ไม่ต้องไปมองครับว่าจะ สอนแบบ โครงงานเนี่ยจะต้องไปเอาสิ่งที่มันอยู่ไกลตัวแต่เอาสิ่งที่ใกล้ๆตัวมาให้เกิดประโยชน์ให้เห็นคุณค่าของมันแล้วสร้างมูลค่าเพิ่มจากตรงสิ่งตรงนั้นว่าเราจะไปช่วยทำอะไรเหมือนกรณีเมื่อกี้นี้ว่ามีโครงการที่เรียกว่าปลูกป่าชายเลนเนาะใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะค่ะ
ทุกคนก็พยายามจะบูรณาการเข้าไปใช้ร่วมกับโครงการนี้ให้ได้ไม่ว่าจะมีสากมีตะหลิวมีอะไรก็แล้วแต่นะครับทุกคนพยายามคิดที่จะให้เข้าไปบูรณาการร่วมกันนะครับไปบูรณาการร่วมกันที่จะร่วมกับโครงการนี้ให้ประสบความสำเร็จเพราะจุดเป้าหมายจริงๆแล้วต้องการปลูกป่าชายเลนให้ประสบความสำเร็จอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดนะฮะการประยุกต์ใช้
ค่ะ
การประยุกต์ใช้เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญอีกเช่นเดียวกันนะอาจารย์อ้อยครับดร.อ้อยครับ
ใช่ค่ะ ในการนำไปประยุกต์ใช้นะคะก็อยากจะเรียนคุณครูทุกท่านด้วยความเคารพอย่างนี้ค่ะว่าบางครั้งนะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มเด็กอนุบาลนะคะเราก็ให้เขาหยิบก้อนหินหยิบทรายไปตักทรายหน้าห้องมาหยิบก้อนหินมาสิลูกหยิบอันนี้มาทรายมีความสำคัญยังไงมีประโยชน์อะไรบ้างหนูเคยเห็นผู้ปกครองหรือเขาเอาทรายไปใช้ทำอะไรโอ้มาเป็นช็อตๆแล้วมาเป็นฉากๆเลยนะคะแล้วถ้าหนูคิดว่าก้อนหินนอกจากจะไปสร้างบ้านแล้วหนูเห็นผู้ปกครองหรือเห็นผู้ใหญ่เอาไปทำอะไรบ้างนี่คือเด็กอนุบาลนะคะส่วนเด็กประถมเด็กมัธยมแม้กระทั่งเด็กมหาวิทยาลัยนะคะโอ้คือพอเขาสรุปบทเรียนออกมาบางทีเรานะคะเราไม่ได้หมายความว่าเขาได้เรียนรู้จากเรานะเราได้เรียนรู้จากเขาได้เรียนรู้จินตนาการจากเด็กๆใสๆซื่อๆได้เรียนรู้แนวคิดใหม่ๆจากเด็กเลยวันนี้นะคะผู้ใหญ่อย่างเราต้องได้เรียนรู้จากเด็กไปในบางอย่างบางเรื่องบางแง่มุมนี้คือสำคัญเลยนะคะค่ะ
ครับ เราจะเห็นชัดเจนว่าเมื่อเช้านี้เราสรุปเรื่อง Active Learning ไว้ว่า จะเป็นลักษณะที่ว่าเรื่องของความรู้นะครับ ความจำนะความเข้าใจการนำไปใช้การวิเคราะห์สังเคราะห์และก็ประเมินค่าหรือเรียกว่าการ มีความคิดเรื่องสร้างสรรค์นะฮะ
ค่ะ
ใน3ตัวนี้การวิเคราะห์สังเคราะห์และการประเมินค่าเนี่ยเป็นอยู่ในเป็นวิธีเป็นขั้นตอนการคิดที่อยู่ขั้นสูงนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อันนี้ ก็เป็น project base ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ชวนให้เด็กนั้นคิดในระดับสูง
ใช่ค่ะ
ให้รู้จักคิดวิเคราะห์แล้วก็สร้างมูลค่าเพิ่มหรือนำไปประยุกต์ใช้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะต่อยอดอีกทีหนึ่งนะครับก็สรุปแคปชั่นวันนี้นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ดร.อ้อยครับ
ค่ะ
ครูไทยหัวใจอยู่ที่เด็กนะครับ
อา
ครูไทยหัวใจอยู่ที่เด็ก
ใช่แล้วค่ะ ค่ะ
แต่ก่อนอันนี้เราก็อยู่เหมือนกันนะครับแต่ตอนนี้ต้องอยู่มากๆเพราะมันอยู่ในระดับในระบบออนไลน์นะเขาอยู่กับพ่อแม่นะแล้วก็อยู่กับสิ่งแวดล้อมของเขาแต่ว่าเขาไม่ได้มีโอกาสมาโรงเรียนการสอน
ค่ะ
onsite คงจะอีกนานครับดร.อ้อยครับนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ <chuckles>
ตอนนี้เราก็จะ จูนเข้ามาหาว่าการจัดการเรียนการสอนหรือรูปแบบการเรียนการสอนแบบ Project Based Learning เนี่ย มีสิ่งที่สำคัญก็คือหนึ่งครูเป็นผู้กำหนดให้นะครับครูเป็นผู้กำหนดให้คือกำหนดให้ไปเอาโน่นเอานี่มาเหมือนกับดร.อ้อยเมื่อกี้นี้นะครับ
ค่ะแต่กำหนดเป็นกรอบกว้างๆเพื่อให้เขาได้ใช่ค่ะ
กำหนดปัญหาให้นะครับ พอกำหนดปัญหาให้ปั๊บก็เป็นไงครับครูอาจจะออกแบบว่าสิ่งที่ไปเอามาจะเป็นอะไรก็ได้นะครับสิ่งที่อยู่ใกล้ตัวใช่ไหมครับครูจะเป็นคนออกแบบให้นักเรียนไปนำมาเพราะอาจารย์อ้อยก็บอกออกแบบยังไงเมื่อกี้นี้บอกว่าเอาอะไรก็ได้ใช่ไหมที่อยู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นอะไรในห้องอะไรบ้างนะครับ
มีในห้องครัวห้องน้ำแล้วก็ในห้องรับแขก แล้วก็ในห้องนอนอย่างเงี้ยค่ะก็จะในลักษณะนี้หรือถ้าเราจะไปใช้กับอย่างอื่นช่วงบ่ายห้ามกะพริบตาโค้ชตุ้ยจะให้ทำอะไรยังอยู่ใน part ของเป้าหมายยังมีอีกนะคะคุณครูคะอันนี้แค่น้ำจิ้มเนาะนะชาวเนาะ <chuckles> ต้องบอกว่าอันนี้แค่น้ำจิ้มนะคะช่วงบ่ายเรายังมีหลายกิจกรรมมากที่จะบอกว่า มันสอดคล้องแล้วก็ต่อเนื่องจาก Project Base ยังไงได้บ้างหรือสอดคล้องกับ Active Learning ยังไงได้บ้างช่วงบ่ายก็จะเป็นอีกหลายกิจกรรมแต่ในช่วงเช้าที่อ้อยพาทำนะคะในส่วนของ Project Base เนี้ยคือ เรายุคนี้ต้องเข้าใจว่าคุณครูก็เครียดเด็กก็เครียดทำไมถึงใช้คำนี้คะเพราะว่าด้วยสถานการณ์ที่เด็กก็เรียกร้องว่าโอ้เมื่อไหร่อยากไปโรงเรียนอยากเจอคุณครูแล้วคุณครูก็โอ้คิดถึงเด็กแล้วอย่างเงี้ยนะคะบางครั้งเราอาจจะหากิจกรรมเหล่านี้เล่นกับเด็กๆให้เขาสนุกสนานแล้วก็แฝงความรู้บางทีอาจจะไม่ได้เอามา1 บวก 1เท่ากับ2 2 บวก 2เท่ากับ4ในวิชาคณิตศาสตร์ก็ได้แต่เราให้กิจกรรมให้ Project Base นี้ไปแล้วค่อยไปสรุป wrap up เชื่อมโยงเข้าที่หลังให้เขามีความสุขในช่วงวิกฤตหรือในช่วงสถานการณ์แบบนี้ได้เลยค่ะ Project Base ของเราค่ะ
ครับ โครงการ โครงงานเนี่ยโครงงานที่ให้เด็กทำเนี่ย ตามที่ผมบอกไว้ว่าประเด็นแรกนี่คือครูเป็นผู้กำหนดแนวทางในการทำโครงงานดังนั้นสิ่งแรกที่ครูกำหนดก็คือกำหนดปัญหาหรือที่เรียกว่ากำหนดปัญหาให้นะฮะกำหนดปัญหาให้นอกจากกำหนดปัญหาให้แล้วครูก็ออกแบบในการที่เด็กจะไปรวบรวมข้อมูลนั้นมาพอรวบรวมข้อมูลนั้นมาปั๊บเมื่อกี้นี้ดร.อ้อยก็บอกว่ากำหนดวิธีทำกิจกรรมเอามาแล้วมาทำยังไงใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
นั่นเป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ครูนำและหลังจากนั้นครูก็จะเป็นไงครับ ผู้เรียนก็ปฏิบัติตามกิจกรรมที่ครูบอกนะครับยกตัวอย่างเช่นไปเอาตะหลิวมาไปเอาสากมาไปเอาอุปกรณ์ในห้องน้ำมาอะไรเนี่ย
ใช่
ผู้เรียนก็จะได้ปฏิบัติด้วยถือด้วยเมื่อกี้นะวิทยากรด้วยแล้วก็ผู้ที่ร่วมกิจกรรมกับเราในห้องส่งนี้ก็ได้ทำได้ปฏิบัติกันนะครับแต่สุดท้ายเข้ามาเนี่ยครับต้องการนะตามที่ครูกำหนดแล้วเนี่ยตามที่วิธีการที่ครูกำหนดแล้ว เด็กจะเกิดทักษะพวกนี้อยู่ครับหนึ่งอันแรกเลยครับทักษะการสังเกต แล้วก็ว่าการสังเกตเป็นเรื่องสำคัญไหมครับ
อ๋อวิธีทักษะของการสังเกตจะเป็นพื้นฐานจินตนาการนำไปสู่องค์ความรู้ของเด็กๆได้เลยทีเดียวเพราะฉะนั้นการ เมื่อก่อนเราจะบอกว่าเฮ้ยเด็กฉลาดต้องเป็นคนที่ช่างสังเกตเด็กจะฉลาดก็บุคลิกหรือพฤติกรรมหนึ่งที่บ่งบอกว่าเป็นเด็กฉลาดก็คือเป็นเด็กที่มีความสังเกต อันนี้คือสำคัญมากๆเลยค่ะ
ครับและนอกจากนั้นก็เป็นทักษะการตีความนะฮะ
ค่ะ
การตีความหมายว่าไอ้ตรงสิ่งเนี้ยมันน่าจะไปใช้อะไรได้นะแม้กระทั่งเมื่อกี้วิทยากรของเราทุกคนที่ร่วมกิจกรรมก็คิด มีช้อนนะอย่างครูแจเนี่ยมีช้อนจะเอาไปทำอะไรนะฮะนะแล้วก็มีตะหลิวจะเอาไปทำอะไรเอ่ยอะไรนะก็ต้องคิดนะคิดตีความในสิ่งที่เรามีอยู่ของที่เรามีอยู่และก็
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เป็นการทักษะที่อีกสำคัญนี่คือทักษะการบันทึกผลนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นสิ่งที่